อ่าถ้าใคร ขับทัวริง ลองมาดูครับ กว่าจะขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ ที่เขาบอกครับคุณคือผู้พิชิตสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้ง แต่อย่าลืมนะครับอีกพันกว่าหลุม ไม่ได้นับ มีหลุมตลอดทางเช่นนี้ครับไว้ดักช้าง หลุมเยอะมาก
ค่ะ
ถึงแล้วครับผมเนินช้างศึก มีกางเต็นท์ให้นอนด้วย ถึงครับผม